ทีนะครับ ก็เลยเบ็ดเสร็จไป ขออนุญาตเรามีแปดแผ่นเราจะคุยตั้งแต่แผ่นที่สี่นะครับ เพราะหนึ่ง สอง สามเป็นโจทย์เมื่อวาน แผ่นที่สี่สรุปว่างานที่กลุ่มที่สามมองว่างานที่จะพัฒนาให้เกิดความเข้มแข็งมั่นคงอย่างก้าวกระโดดเนี่ยเรามองเป็นชุดของโครงการที่เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กัน ถ้าจะรักษางานรากฐานและเป็นไปตามหลักการพัฒนาชุมชน ก็คือมองเรื่องการพัฒนาตนเองเป็นหลัก คงไม่พ้นงานมชชนะครับ ทั้งสี่ประเภทหน่วยนับ ซึ่งจะทำให้หลักการพัฒนาชุมชนยังคงอยู่โดยเน้นที่ถ้าเป็นตัวผู้นำก็ดีเป็น กลุ่มเป็นเครือข่ายเป็นชุมชนก็ดี ถ้า มองอย่างงานมั่นชนต้องมุ่งที่จะมองว่าตัวเองมีจุดแข็งจุดอ่อนอะไร แล้วก็จะพัฒนาได้อย่างไรในกระบวนการมชชอย่างที่ทราบอยู่นะครับ อันที่สองจะเป็นการบริการทุนชุมชน นะครับ ซึ่งทุนชุมชนในที่นี้หมายรวมมากกว่าทุนการเงินก็ครอบคลุมทั้งห้าประเภทนะครับ ว่าจะเกิดการบูรณาการกันอย่างไรมากกว่าการบูรณาการทุนชุมชนที่เป็นทุนการเงินนะครับ ตัวที่สามจะเป็น โอท็อป แต่ต่อด้วยประโยคนึงว่าเป็น โอท็อป สร้างสรรค์นะครับ เพื่อให้มันเข้ากับกระบวนการคิดที่จะเชื่อมโยงกับทำยังไงให้ โอท็อป กับงานชุมชนเข้ามาชนกันแล้วไปด้วยกันได้นะครับ และไม่พ้นในเรื่องของหลักคิดการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปสร้างสรรค์งานนะครับ ซึ่งจาก กลุ่มของสี่โครงการที่คิดอยู่นะครับ ออกมาเป็นประเด็นที่ห้าเพื่อตอบโจทย์ว่าแล้วยุคของพชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า ในทศวรรษที่หกเนี่ยจะชื่อยุคว่าอะไรดีนะครับ ก็ คุยกันอยู่นานนะครับ มีหลายโมเดลสุดท้ายจะไปจบกันอยู่ที่ชุมชนเป็นสุขในยุคโลกาภิวัตน์นะครับ เป็นเจตนามองว่าถ้าโลกาภิวัตน์อยู่กับเรา เป็นแค่จุดมุ่งนะครับว่าชุมชนจะเป็นสุขอย่างไรในยุคสมัยแห่งกระแสการหมุนตามกันในขณะนี้นะครับ ไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แต่เป็นเป้าประสงค์ว่าหากชุมชนจะเป็นสุขได้ในยุคที่มีกระบวนการโลกาภิวัตน์เข้ามาเกี่ยวข้องมากมายนะครับ ถ้าโลกาภิวัตน์เรามองว่าคืออะไร โดยพื้นฐานกระท่อมน้อย นะครับ เป็นกรมการพัฒนาชุมชนอยู่ในบริบทของระบบราชการการบริหารราชการเชิงยุทธศาสตร์ ในขณะเดียวกันระบบบริหารราชการอยู่ในบริบทของสังคมไทย แล้วก็อยู่ในบริบทของสังคมโลก ซึ่งวันนี้การหมุนเวียนตามกันไปอย่างเร็วยิ่งนะครับ ในสิ่งที่เรามองเป็นบริบทที่กระทบต่อกันตั้งแต่ระดับโลกมาประเทศมาที่ระบบราชการมาที่กรมการพัฒนาชุมชน และกระทบต่องานและชุมชนนะครับ ก็ประกอบด้วยโลกาภิวัตน์ซึ่งมีตัวทุนนิยมเป็นกระบวนการขับเคลื่อน ในตัวทุนนิยมเรามีการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่พอสมควรนะครับ สรุปแล้วก็คือทุนนิยมเป็นสิ่งจำเป็นกับการสร้างนวัตกรรม แต่ในขณะเดียวกันต้องรู้เท่าทันในการที่จะอยู่ร่วมกับทุนนิยมอย่างมีสติ แล้วก็ไม่เป็นผู้แพ้หรือเป็นผู้ที่ถูกจัดการอยู่ตลอดเวลา ซึ่งในระบบทุนนิยมก็จะมีองค์ประกอบที่เป็นตัวขับเคลื่อนหลักๆอยู่ สามสี่ เรื่องก็คือสื่อกระแสซึ่งกลายเป็นเครื่องมือนะครับ สื่อกระแสก็คงพอเห็นอยู่นะครับ จะเป็นทีวีซึ่ง อีกไม่กี่วันก็จะเกิดความสมบูรณ์ในการที่จะเปลี่ยนจาก ห้าหก ช่องขึ้นไปเป็น สี่สิบแปด ช่องอะไรต่างๆเหล่านั้นไม่นับรวมสื่อจากระบบเทคโนโลยีสารสนเทศอีกมากมายนะครับ แนวคิดบริโภคนิยมที่ตามมาภาวะการแข่งขันที่ทำให้มีผู้แพ้ผู้ชนะ แต่ผู้ชนะมีน้อยคนผู้แพ้มีมากคนนะครับ แล้วก็เกิดกระบวนการสะสมสะสมจนหลายท่านมีมากบางท่านมีมากแต่คนจำนวนมากไม่มีนะครับ ในโลกโลกยุคโลกาภิวัตน์นะครับ มีความหลากหลายในเชิงประเด็นและปัญหาการพัฒนา สิ่งที่ ลดช่องว่างและสร้างปัญหาไปพร้อมกันก็คือกระบวนการข้อมูลข่าวสารที่ไหลบ่าด้วยอิทธิพลความทันสมัยนะครับ ความรวดเร็วประสิทธิภาพของ ไอ ที นะครับ ซึ่งทำให้ภาพใหญ่ๆเกิดขึ้นกระทบกับงานของเรา สองประเด็นก็คือชนบท ยังมีสภาพวิถีชีวิต ค่อนข้างเป็นแบบเดิมในวิธีคิดในแบบสังคมไทย แต่ในขณะเดียวกันตัว Input ซึ่งไม่เลือกว่าเมืองหรือชนบทเป็น Input ตัวเดียวกันผ่านสื่อ ไอ ที และสื่ออื่นๆที่เป็นสื่อทันสมัย ดังนั้นคนในชนบทไม่ว่าจะอยู่หน้าเขาหลังเขาในตำบลแห่งหนใด เสพสื่อเดียวกันกับคนในเมืองกลางเมืองหลวง ซึ่งก็แปลว่าวิถีชีวิตที่ชีวิตประจำวันแตกต่าง แต่การรับสื่อหลักค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากนะครับ ประเด็นที่ทางภาคประชาชนมีการพูดถึงอยู่เยอะเมื่อวานนี้ก็คือเรื่องความเท่าเทียมในหลายกรณี แต่ความเท่าเทียมณปัจจุบันนะครับ มีข้อสรุปบางคำที่ต้องสนใจเป็นพื้นฐานบริบทร่วมกันก็คือมีได้มีเสีย นะครับ ความไว้วางใจเปลี่ยนไป ความคิดขัดแย้งมีมากขึ้นในบริบทสังคม การละเลยส่วนรวมเกิดขึ้นมากอย่างชัดเจนนะครับ แล้วประเด็นโลกาภิวัตน์ใต้สุดเลยก็คือระบบบริหารกิจการสาธารณะนั้น กระบวนการประชานิยมเกิดขึ้นในทุกระดับของการบริหารจัดการภาครัฐนะครับ แม้แต่ภาคเอกชนบางส่วนผ่านกระบวนการ ซี เอส อาร์ บางตัวก็ตามทีนะครับ ผลประโยชน์ตนนะครับ การมุ่งผลประโยชน์ตนนะครับ หลักการกระจายอำนาจที่นำไปสู่ภาวะ หลายเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับ ประเด็นการบริหารจัดการในรูปแบบที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นถือปฏิบัติอยู่กับแนวคิดที่จะพัฒนาไปสู่การลดภูมิภาคและนำไปสู่การมีจังหวัดจัดการตนเองในโอกาสที่เป็นประเด็นพูดคุยในทศวรรษที่หกของงานพัฒนาชุมชนนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ส่งผลต่อกระบวนการทำงานพัฒนาชุมชนนะครับ ซึ่งประเด็นหนึ่งที่สรุปไว้นะครับว่าถ้าเราพยายามจะแบ่งคนในสังคมไทยเป็นสามระดับตามภาพพีระมิดหัวตั้งปกติฐานใหญ่ คนมีเงินก็จะอยู่ข้างบนนะครับ มีไม่มากนัก คนชั้นกลางก็มีอยู่ส่วนหนึ่ง แต่ก็เป็นกลางพีระมิด แต่ที่ไม่มากที่สุดเลยก็คือกลุ่มที่ยากจนหรือด้อยโอกาสในกระบวนการพัฒนาทุกด้านนะครับ ซึ่งเป็นข้อพิจารณาต่างกันเป็นมุมกลับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ในชีวิตประจำวัน หรือว่าจะเป็นไปโดยสถิติข้อมูลของมูลค่าส่วนแบ่งของ จี ดี พี แต่ละปีประมาณ ห้า ล้านล้านบาทนะครับ ถ้าแบ่งเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงชัดเจนนะครับ ทุกหนึ่งทศวรรษ นะครับสัดส่วนของรายได้ของคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บนสุดจะเพิ่มขึ้นราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งมีมูลค่าอยู่ ห้า ล้านล้านบาทนะครับซึ่งก็ทำให้คนมีเงินนั้นมีพลังศักยภาพในเชิงธุรกิจสูงอย่างเด่นชัดข้อพิสูจน์มีมากนะครับทั้งสถิติข้อมูลในประเทศซึ่งสภาพัฒน์และสถาบันการศึกษารับรองอยู่และฟอบก็ยังมีอีกหลายสถิติที่สรุปว่าในโลกนี้มีคนที่มีเงินมากกว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานั้นมีอยู่ประมาณ สี่ร้อย กว่าตระกูลนะครับแล้วก็อยู่ในประเทศไทย สิบเจ็ด ตระกูลนะครับซึ่งก็หมายความว่าเมื่อคำนวณผ่านสัดส่วนของประชากรแล้วเป็นสถิติที่สูงมากในขณะที่ภาพข้างล่างก็จะเห็นว่าในตัวหลอกล่อทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยความเป็นคนกลุ่มล่างเนี่ยยิ่งขายก็ยิ่งขาดทุนยิ่งซื้อก็ยิ่งขาดทุนตรงนี้เป็นบริบทที่เกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันจะเดินต่อไปอย่างไรให้ชุมชนเป็นสุขในยุคโลกาภิวัตน์ได้ก็จะไปต่อเป็นฐานคิดที่หกนะครับว่ากระบวนการพวกนี้จะเกิดขึ้นได้เราก็สร้างตัวแบบในการที่จะพยายามหาข้อสรุปร่วมกันว่าแล้วยุคนี้มันน่าจะเรียกว่าอะไรถ้าคิดแบบง่ายๆจะเป็นยุคมชชสร้างสรรค์นะครับคิดไปคิดมามชชคนอื่นคงไม่รับสินค้าชิ้นนี้ในระบบราชการแล้วก็ระบบการสื่อสารสาธารณะก็คิดต่อไปให้มันกว้างขึ้นเป็นพัฒนาชนบทสู่สากลพยายามคิดภาษาอังกฤษใส่ด้วยนะครับเป็นข้อบังคับอาเซียนนะครับแต่ไม่ได้ทำต่อ ก็กลายเป็นโมเดลที่มองว่าในสี่ตัวที่เราบอกว่าเป็นสินค้าสำคัญนะครับคือมชชที่เป็นงานเอกลักษณ์เศรษฐกิจพอเพียงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นแนวพระราชดำริและทุกองค์กรยอมรับแม้แต่ กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศในโลกก็ตามที่ถือเป็นสินค้าที่คนเข้าใจแล้วมีโอกาสจะขายได้ง่ายนะครับโอท็อปสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ในกระบวนการที่เกี่ยวเนื่องกับทุนชุมชนหากเอามาร้อยเรียงเป็น step ของการพัฒนาน่าจะได้ชุมชนเป็นสุขในยุคโลกาภิวัตน์นะครับข้างล่างนี้เป็น ความพยายามในการที่จะคิดคำหลายคำเพื่อหาข้อยุติร่วมกันจนกระทั่งสำเร็จได้ด้วยสุภาพสตรีท่านหนึ่งในกลุ่มนะครับที่กลุ่มที่มีอยู่สิบกว่าคนยอมหมดนะครับ กลายมาเป็นประเด็นที่เจ็ดนะครับว่าเมื่อพยายามจะตอบว่ายุทธศาสตร์และตัวชี้วัดที่ควรจะได้รับ การปรับเนี่ยมีอะไรอย่างไรบ้างนะครับการที่จะทุ่มเท effort หรือพลังนะครับของ ทรัพยากรการบริหารจัดการของกรมนะครับและความตั้งใจไปวางไว้ในกล่องใดของแผนที่ยุทธศาสตร์กรมโครงการใดที่ควรทำโดยมุ่ง คำถามสำคัญหนึ่งก็คือ ต้องมีแนวคิดฝังอยู่ด้วยว่าจะสามารถใช้ในการเจรจาต่อรองเพื่อระบุสภาพงานและใช้ในการที่จะพูดคุยกันเรื่องการกำหนดงานและงบประมาณที่กรมควรจะได้รับจัดสรรด้วยนะครับดังนั้น ถ้าคิดโดยอิสระจะเป็นแนวคิดหนึ่งในภาพของพันธกิจกรมแต่ถ้าคิดโดยผูกโยงของวิธีการจัดการงานราชการเชิงยุทธศาสตร์และวิธีงบประมาณที่เป็นอยู่เช่นปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นอีกแนวคิดหนึ่งทันทีนะครับไม่ว่าจะอย่างไรคำตอบก็ออกมาในลักษณะที่สรุปได้ว่า เป็นภาพของการมองว่า ใน สิ่งที่หากเราจะเดินหน้าทำงานไปนะครับ ตัว ตัวภาพของ สี่ ประเด็นนะครับ ถ้าหากเรายึดมชชเป็นหลัก เราจะได้งานฟังก์ชันซึ่งขายยาก เป็นงานกรมการพัฒนาชุมชน คนกรมการพัฒนาชุมชนจะเข้าใจง่าย แต่ขายสาธารณชนสาธารณชนจะยาก ขายเข้าไปในระบบงบประมาณจะยาก ขายเข้าไปในระบบการบริหารราชการเชิงยุทธศาสตร์จะยาก เพราะมันค่อนข้างจะมีจุดแข็งด้านการเป็น functional base ในการที่จะพัฒนาไปสู่ยุทธศาสตร์ ในแง่ของการบริหารจัดการทุนชุมชน functional ใช่ policy base ใช่ เพราะว่าหลายตัวนะครับก็สามารถบ่งชี้ได้ว่าถ้าเป็นทุนการเงิน โดยนโยบายรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยให้ความสำคัญ ในขณะเดียวกันเราก็มีทุนสะสมอยู่กับของกรมการพัฒนาชุมชนเอง หรือทุนโดยกระบวนการชุมชนเอง ดังนั้นในแง่ของ F และ P นะครับสามารถจัดการได้ ในขณะที่ถ้าใช้หลักคิดตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในแง่ของ policy base คงเดินได้ ที่สำคัญในแง่ของ area base เกิดขึ้นมากมาย แต่กระบวนการนี้ถามว่ามันขาดตัวกลางที่จะเป็นตัวเชื่อมไป แล้วผูกกับความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของงานพัฒนาชุมชน ในบทบาทของกรมการพัฒนาชุมชนอย่างไร ดังนั้นเรามองว่าการพยายามจะนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วางโจทย์เป็นเจ้าเข้าเจ้าของไม่น่าจะใช่ เพราะเราอาจคิดว่าจะใช่ แต่ถ้าหน่วยงานอื่นคิดย้อนกลับมาจะใช่หรือไม่นะครับ ก็กลายเป็นโจทย์ขึ้นมาทันทีว่ามันจะเป็น P ใช่ เป็น A ใช่ แต่จะขาดตัว F ไป ถ้าเรามองแบบ outside in เข้ามา ก็จะเหลืออีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งเป็นตัวที่ สี่ มองว่าตัว โอ ท็อป แต่ต้องมีคำว่าสร้างสรรค์ต่อท้ายนะครับ โอ ท็อป มองในแง่ของ policy แน่นอน มีกระบวนการ input มากมายตลอด สิบสอง ปี มองในแง่ของ F โอ ท็อป ถ้าสร้างสรรค์นั่นคือกระบวนการเศรษฐกิจฐานรากที่เกี่ยวข้องกับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการมองทุนชุมชนทุกด้านก่อนที่จะเข้าสู่ process และนำไปสู่ตัวผลผลิตสุดท้ายที่นำไปสู่กระบวนการตลาดหรืออะไรที่เกี่ยวเนื่องท้ายสุดก็ตามแต่ก็เป็นงาน functional ได้ และแน่ๆเศรษฐกิจฐานรากเป็นส่วนหนึ่งของความต้องการในเชิงพื้นที่ที่กำหนดมาในรายละเอียด เมื่อวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วคำตอบที่น่าจะจูงใจได้มากที่สุดก็คือตัวที่สามารถสนับสนุนแนวคิดในการที่จะส่งเสริมต่อความเป็นไปได้ก็คือมีที่มาของฐานคิดเชิงยุทธศาสตร์ทั้งสามรายการ เราเบื้องต้นเนี่ยกลุ่มที่สามเลือกโอท็อปสร้างสรรค์เป็นตัวนำแต่เมื่อคิดต่อเนื่องไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว การที่จะเป็นชุมชนเป็นสุขในยุคโลกาภิวัตน์ได้ ถ้าเรายังยืนเอาโอท็อปสร้างสรรค์เป็นตัวนำนะครับ เมื่อมองย้อนเข้าไปในโจทย์ของหน้า สิบแปด ตามเอกสาร ยุทธศาสตร์ในช่วงนี้ของเรานะครับ เราก็มองว่าการที่ชุมชนเป็นสุขไม่ได้แปลว่าเอาเศรษฐกิจเดินหน้าเป็นหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอยู่ให้ได้ในยุคโลกาภิวัตน์เราก็มองว่าสิ่งที่น่าจะถือว่าเป็นตัวเดินก็คือชุมชนมีธรรมาภิบาลและความมั่นคง เพราะถ้าสิ่งนี้แข็งแรงนะครับ คุณภาพชีวิตย่อมเกิดขึ้น การอยู่ในโลกยุคโลกาภิวัตน์ที่มีความเสี่ยงมากมาย ก็น่าจะอยู่ได้อย่างเข้มแข็ง ดังนั้นเรามองผ่านไปที่ทำอย่างไรชุมชนจะมีแหล่งทุนในการประกอบอาชีพ แก้ไขปัญหาความยากจนและจัดสวัสดิการชุมชน ซึ่งเป็นกระแสใหม่ในภาวะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และที่สำคัญไม่น้อยกว่าก็คือชุมชนสามารถใช้ทุนชุมชน ซึ่งยืนยันว่าเป็นทุนชุมชนในลักษณะ ห้า ทุนชุมชนไม่ใช่ทุนการเงินเท่านั้น ในการที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาของชุมชน และใช้ประโยชน์จากทุนชุมชน ไปสู่การสร้างชุมชนเป็นสุขในยุคโลกาภิวัตน์ได้ ดังนั้นโจทย์แรกเราวางไว้ว่าใน สี่ เรื่อง มชช เราจะให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของระบบงบประมาณเชิงยุทธศาสตร์นะครับ บูรณาการทุนชุมชนจะให้ ยี่สิบ โอท็อปสร้างสรรค์จะให้ สามสิบ และวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงจะให้ สามสิบ ซึ่งเป็นไปตามกรอบของทั้ง สี่ ประเด็นยุทธศาสตร์ ที่อยู่ในมิติที่หนึ่งของแผนที่ยุทธศาสตร์ แต่เมื่อย้อนกลับมามองในสิ่งที่เราบอกว่าในทศวรรษที่หกนี้ การที่จะโอท็อปเดินหน้า การขายโอท็อปเป็นงาน policy เป็นหลัก แล้วไม่ว่าเราจะให้ความสำคัญมากหรือน้อย กระบวนการขับเคลื่อนโดยนโยบายเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่ความเป็นกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งจำเป็นต้องรักษาพันธกิจของความเป็นกรมการพัฒนาชุมชนไว้ ทำอย่างไรจะอาศัยเป็นตัวกลางในการขับเคลื่อนได้ เราก็เกิดการปรับครับว่าจะใช้ทุนชุมชนเป็นตัวกลางนะครับ จากนั้นก็จะสามารถเชื่อมโยงได้กับกระบวนการบริหารจัดการที่จะเกิดขึ้นก็คือ สามารถที่จะเอาทุนชุมชนเป็นตัวกลางแล้ว ในตัว โอท็อป นั้นกระบวนการของมันจะเกี่ยวข้องกับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ตัว โอท็อป ก็ดี ตัวทุนชุมชนก็ดี ตัวหลักคิดตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็ดี ถ้าดีไซน์ดีๆเนี่ยยังสามารถเอางาน functional base เป็นตัวขับเคลื่อนได้นั่นก็คือเอากระบวนการมชช เป็นตัวออกแบบ แต่ทำให้เกิดการสร้างกระบวนงานครอบคลุมลักษณะงานที่เป็นจุดขายหลัก กระโดดก้าวกระโดดนั้นอีกสามรายการ แต่เรายังสามารถรักษางานนโยบายรัฐบาลได้ เรายังสามารถรักษา area base ได้ เรายังสามารถใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นกลไกในการขับเคลื่อนเพื่อยืนยันความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงการบริหารความเสี่ยง ซึ่งหมายความว่าเราจะเข้าใจเรื่องภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ในห่วงที่สามของการที่จะเดินภายใต้หลักคิดสามห่วงเกี่ยวข้องกันได้อย่างไร ดังนั้น การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีจะทำให้ชุมชนเป็นสุข สามารถบริหารความเสี่ยงได้เพื่อพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในยุคโลกาภิวัตน์ที่เกิดขึ้น ดังนั้น เปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นมชช ทุนชุมชน โอท็อปสร้างสรรค์ วิถีชีวิตปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็น ยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นเป็นข้อสรุปในเชิงหลักการนะครับ ขออภัยว่าขออนุญาตมีแผ่นที่ แปด แถมท้าย ในแผ่นที่ แปด นั้นเป็นมติโดยเอกฉันท์ของกลุ่มที่สามนะครับ เบื้องต้นเรามั่นใจว่า สิบ กว่าคนในที่นี้ยังไม่น่าจะยืนยันความคิดได้เท่าไหร่นะ มีหลายท่านโทรศัพท์ไปถามเพื่อนพัฒนาการอำเภอ โทรศัพท์กลับไปถามพัฒนากร ยังเป็นมติเอกฉันท์ครับ เรามั่นใจมากก่อนจะนำเสนอ แต่หลังจากสามกลุ่มแรกนำเสนอไปแล้ว ความมั่นใจของเราลดระดับลงจากห้าเหลือเพียงแค่สามครึ่งเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือกลุ่มสามเสนอให้การปรับเจ้าภาพ การจัดเก็บข้อมูลจปฐจากพชออกไปเป็นระบบอื่น มีเหตุผลรองรับครับว่ากระบวนการจัดเก็บข้อมูลจปฐไม่ครอบรวมกชสองคนะครับ ในกระบวนการจัดเก็บเป็นบันไดขั้นที่หนึ่งต่อด้วยวิเคราะห์ประมวลผล เสร็จแล้วเผยแพร่เผยแพร่แล้วต้องช่วยกันนำไปใช้ประโยชน์ในระดับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดอำเภอและส่วนกลางแล้วแต่กรณี หรือสถาบันการศึกษาจะขยายผลอะไรออกไปก็ได้ ในสิ่งที่กรมการพัฒนาชุมชนควรจะเดินหน้าต่อไปก็คือการนำเอาระบบข้อมูลมาใช้เป็นอินพุตในกระบวนการทำงานพัฒนาชุมชน ยังคงเดิมแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนจัดเก็บข้อมูลเอง เหตุผลเพราะมันมีสภาพของบริบทที่เปลี่ยนไปหนึ่งภายใต้หลักการกระจายอำนาจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีความพร้อมสี่ด้านสูงมาก หนึ่งกำลังคน เคยมีพัฒนากรคนเดียววิ่งรอบตำบล อย่างน้อยตอนนี้อบตมี สิบเจ็ด คน สูงสุด สี่สิบ กว่าคนนะครับ วงเงินค่าจ้างค่าจัดการทั้งหลายถือว่าสูงมาก สอง มีงบประมาณ สัดส่วนประมาณ สองแสนแปดหมื่น ล้านบาทต่อปี จากยอดเงินทั้งหมด หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทอย่างที่เราทราบซึ่งพัฒนามาเป็นปีปัจจุบันที่ สองจุดสอง ล้านบาทของข้อพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำต่อปี ซึ่งการไต่บันไดต่อไปอีกก็คือไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบห้าของวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีของรัฐ ซึ่งก็แปลว่ากำลังคนพร้อมกว่างบประมาณพร้อมกับอำนาจหน้าที่และภารกิจครอบคลุมครับ แปดให้สิบเอ็ดอาจจะต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลเข้าระบบแผนก่อนที่จะเป็นระบบงบประมาณ ชัดเจนว่าอยู่ที่ต้นทาง และที่ตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตั้งอยู่ในพื้นที่อยู่กับประชาชนของเรายังอยู่ที่ตั้งอำเภอจังหวัดวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ พอวิ่งน้อยหน่อยใช้โทรศัพท์มากขึ้น ก็เป็นความเข้าใจผิดนะครับ เพราะถ้าทุกงานวิ่งเข้าไปหาตัวคนอยู่ตลอดเวลาก็ไม่น่าจะวิ่งทันนะครับ จากปริมาณงานที่มีอยู่ ประเด็นที่สอง ประเด็นแรกนี่มันสี่ประเด็นย่อยนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยโดยวิธีงบประมาณซึ่งเป็นปัญหามากที่สุดณขณะนี้ ไม่ว่าจะมีหนังสือจากกรมการพัฒนาชุมชนซึ่งเขาไม่เชื่อเลย อีกสองกลุ่มถ้าจะเปลี่ยนใจต้องช่วยกรุณาส่งเสียงเชียร์นะครับไม่งั้นการเปลี่ยนแปลงจะไม่เกิดขึ้น มีหนังสือจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเองก็ยังไม่เชื่อ มีหนังสือจากทางท่านปลัดกระทรวงลงนามเองก็ยังไม่เชื่อถูกถามอยู่ในทุกเวทีว่าเขาจะเบิกจ่ายเองได้จริงหรือเปล่าในการที่จะจัดเก็บข้อมูลและบันทึกข้อมูลอะไรต่างๆที่อยู่ในบรรยากาศนะครับในขณะนี้ แม้แต่หนังสือหลังสุดเมื่อเดือนเมษายนนะครับที่ปล่อยไปจากระดับกระทรวงเขาก็ยังไม่มีความเชื่อมั่นเพราะว่ามันยังไม่ฟันธง จากข้อพิจารณาของสตงที่บอกว่าทำไม่ได้ ยังไม่เคยบอกว่าไอ้ที่สตงมีข้อสังเกตไว้ตรงนั้นถือว่าไม่ต้องปฏิบัติแล้วปฏิบัติตามข้อสั่งการใหม่ไม่มีใครมีความมั่นใจและยังปฏิบัติคาราคาซังอยู่นะครับในเรื่องของงบสนับสนุนการจัดเก็บและบันทึกข้อมูลนะครับประเด็นที่สามเงื่อนไขขั้นตอนวิธีการจัดทำแผนการจัดทำข้อบัญญัติงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับอำนาจหน้าที่นะครับตามพระราชบัญญัติการจัดตั้งสภาตำบลนิติบุคคลและองค์การบริหารส่วนตำบล สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมมาตลอดรวมทั้งพรบกำหนดแผนและขั้นตอนกระจายอำนาจปี สี่สิบสอง อะไรก็แล้วแต่ ชัดเจนอย่างยิ่งว่ากระบวนการจัดเก็บข้อมูลการคำนึงถึงความต้องการและสภาพปัญหาในพื้นที่ กฎหมายระบุไว้มากมายว่าเป็นอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างชัดเจนโดยกฎหมายชั้นพระราชบัญญัติ ไม่ต้องนับถึงระเบียบรองที่เป็นระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นสามปีและการจัดทำข้อบัญญัติต้องมาจากแผนและแผนท้องถิ่นสามปีต้องมาจากการกระบวนการมีส่วนร่วมซึ่งแปลว่าต้องมาจากการจัดเก็บข้อมูลและเวทีในการที่จะแลกเปลี่ยนกันในระดับชุมชน นะครับแล้วก็เงื่อนเวลาในการใช้ประโยชน์ข้อมูลหลังกระบวนการจัดเก็บและขั้นตอนการจัดเก็บถ้าท้องถิ่นจัดเก็บเองยังไงมกราก็เริ่มต้นได้ครับเพราะไม่ได้ผูกโยงกับการผ่านหรือไม่ผ่าน พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีแต่ทุกวันนี้ เร็วคงไม่มีโอกาสนะครับอย่างเก่งก็ได้ตามเวลาแล้วแนวโน้มก็มีความเสี่ยงอยู่ทุกปีในการที่จะจัดเก็บไม่ทันอย่างปีนี้ถูกตั้งคำถามมากเลยว่าเก็บเสร็จเพิ่งเสร็จไปประมาณ ห้าหก เดือนเก็บอีกแล้วปีนี้ไม่เก็บได้ไหมก็เกิดคำถามขึ้นทันทีแต่ถ้าแปลงไปเป็นอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นเมื่อไหร่ตรงนี้จะหมดไป ในกรณีที่สี่แนวคิดวิธีการจัดเก็บเปลี่ยนไปครับในสมัยที่พวกเราครึ่งห้องในที่นี้ยังจัดเก็บจปฐกับมือ เน้นการจัดเก็บโดยภาคประชาชนไม่มีค่าจัดเก็บไม่มีค่าบันทึกคนเก็บเก็บเสร็จมาตั้งวงคุยกันคุยกันเสร็จแล้วก็สรุปว่าอะไรเป็นปัญหาอะไรเป็นทางออกแปลงออกไปเป็นโครงการหมวดสามร้อย แปดร้อยก่อนที่จะส่งขึ้นกรมในระบบแผนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นมาในช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่ห้าแต่ณวันนี้แนวคิดวิธีการจัดเก็บนะครับมีค่าจัดเก็บมีค่าบันทึกการจัดเก็บต้องครบถ้วนถูกต้องทันสมัยนะครับแล้วก็กระจายเพื่อทำกระบวนการนี้ให้ครบทั้งหมดนะครับวันนี้มันเปลี่ยนไปมากแต่เรายังรักษาวิธีการเดิมแนวคิดที่เราเปรียบเทียบกันอยู่เยอะก็คือก่อนปีสามสามคนอื่นเก็บเราไม่ได้เก็บก็ไม่เห็นเป็นไร สามสามจนถึงห้าเจ็ดเราเก็บถ้าห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์จะเป็นคนอื่นเก็บมันก็แค่กลับไปสถานการณ์ก่อนหน้านี้ก็แค่นั้นเอง มันก็น่าจะเดินไปได้ทำนองนั้นนะครับ ในแง่ของมุมของพชเองเนี่ยพชคนน้อย อายุเฉลี่ยสูงขึ้น ต้องขอบคุณทางท่านผู้บริหารที่สู้อย่างยิ่งเลยที่เราได้เพิ่มขึ้นมาจาก สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับทั้งบัญชีประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกว่าคนบรรจุได้จริงๆประมาณห้าร้อยนอกนั้นสละสิทธิ์ก่อนนะครับส่วนหนึ่งก็สละสิทธิ์หลังบรรจุนะครับคนเก่าก็ลาออกนะครับโดยสภาพที่บอกทุกคนบอกว่างานสนุก นะครับ แล้วก็จุดๆๆพชคนน้อยงานมาก เรามีงานสำคัญที่ต้องการเวลาและความสำเร็จเป็นจุดขายที่ควรจะขายได้ถ้าเราได้คนมากขึ้นถ้าเราไม่ได้คนมากขึ้นเราต้องบริหารด้วยวิธีอื่นทางหนึ่งก็คือทำให้งานบางอย่างซึ่งเปลี่ยนแล้วเราไม่เสียหาย หลุดออกไปจากเราแล้วคนอื่นทำโดยกระบวนงานยังไม่เสีย แต่แทนที่จะเก็บเองนะครับเราให้คนอื่นเก็บแล้วเราเอามาใช้หรือจะมารวมในระดับอำเภอจังหวัดหรือระดับภาคระดับประเทศตามกระบวนการที่มีอยู่ก็ยังทำได้เพราะว่าอะไรเราไปเผยแพร่และส่งเสริมการใช้ประโยชน์ซึ่งก็เป็นทักษะเดิมแต่เรื่องนี้ก็คงต้องคุยกันอีกเยอะนะครับ ดังนั้นถ้าคนเพิ่มไม่ได้ก็ต้องตัดใจละงานบางอย่างเพื่อว่าอะไรครับเพื่อว่างานมชช เพื่อว่างานกระบวนการทุนชุมชนเพื่อว่างานโอท็อปสร้างสรรค์เพื่อว่างานขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทั้งในระดับบุคคลผ่านปราชญ์ชุมชนสารพัดสาขา ผ่านครอบครัวพัฒนาซึ่งเราทำอยู่แล้วนะครับผ่านกระบวนกลุ่มองค์กรและเครือข่ายต่างๆที่มีอยู่ผ่านกระบวนการพัฒนาชุมชนโดยภาพรวมจะได้มีเวลาทำงานพวกนี้แล้วขายงานพวกนี้เข้าสู่ตลาดระบบราชการและทำให้สาธารณชนรับรู้รับทราบมากขึ้นคิดว่าคุ้มครับ ไม่ทราบว่า อีกสองกลุ่มคิดอย่างไร ที่เสนอไปแล้วก็เหลือกลุ่มสุดท้ายยังไงก็ลองถ้าถ้าถ้าจะเพิ่มหรือตัดคะแนนก็ก็ลองนำเสนอดูนะครับ ทั้งหมดนี้ผิดถูกประการใดผมไม่รับไว้คนเดียวหรอกครับเพราะว่า เป็นไปโดยความเห็นโดยชอบของทั้งสิบกว่าคนครับขอบพระคุณครับ